สวัสดีครับพี่เป็ดครับเห็นบอกว่าจะมีไฟท์สำคัญอีกไฟท์หนึ่งเรียกว่าน่าจะกระแสวงการมวยเลย
สวัสดีครับ ได้
<laughs> พี่เป็ดจะย้อนยุคกับพี่บาสพีมรันเล็กสมรักอันนี้คือจริงจังขนาดไหนเนี่ยหรือว่ายังแค่
แต่นี้ ใช่ ผมว่า
ว่าซ้อมเล่นๆหรือยังไง
จริงจังนะเดี๋ยวคุยผมเสร็จเดี๋ยวไว้คุยกับบัสด้วยเอาจริงจังเพราะว่าคุยแล้วผมเอาแชมป์ผม3
<laughs>
เส้นนะป้องกันให้บัสเลยบัสชนะผมเอาไปเลย
เออแล้วมันอะไรคือสาเหตุที่มาของไฟท์นี้ครับพี่คือยังไง
เพราะว่า วันนี้เราทำคอนเทนต์เรื่อง YouTube ด้วยแต่ว่าอยากต่อยไม่ใช่ต่อยเล่นไม่ใช่
คือ อ่า
มาเล่นเชิงต่อยจริงจังกะว่าต่อย2 พัก 2 3 ยกพอ
คือมันมีไฟท์ก่อนหน้านี้ที่พี่ไปเล่นอะไรนะไฟท์เขาเรียกตอนนั้นอ่ะ เล่นเชิงเหรอที่ค่ายพี่มาศอ่ะ
ใช่
อันนั้นคือไฟท์แรกอันนั้นคือไม่ได้จริงจังเหรอ
ไฟแรก ไม่จริงจังไม่จริงจังพอ
อืมอืม
มาเล่นเสร็จปั๊บ
เออเออ
ผมบอกบัสเดี๋ยวเราสักทีดีกว่าคุยแล้วบัสโอเค เดี๋ยวก็ดู
<laughs> ไหวไหมพี่ยังไหวอยู่นะ
ไว้ดูสบาย3 ยก
<laughs> เออยกละ2
ไม่เหนื่อย3 ยก
นาที
ยกละ2 นาที
เออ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 แล้วอันนี้คือจะชกที่ไหนยังไง
ผมว่ากะไปชกที่ค่ายพี่มาเดี๋ยวค่อยบอกให้
อ๋อ
ได้ไปทำข่าวด้วย
อันนี้ต้องซ้อมต้องอะไรไหมเนี่ย
อ่ะ
ต้องซ้อมก่อนไหมครับ
ผมซ้อมนี่ผมซ้อมอยู่แล้วบัสเดี๋ยวแชมป์เปลี่ยนผม3 เส้นนะเดี๋ยวไม่ดูด้วย
<laughs> เออ สามเส้นของพี่เป็ดนี่คือ 115ลุมพินี
ใช่ 126 ปอนด์2 เส้น
126ลุมพินีสองสมัยสามเส้นถ้าเกิด
3 เส้น
พี่บาสชนะเอาไปเลย
เอาเลยผมบอกบัสเอาทีละเส้นนะไหมบัสบอกไม่ได้เอาทีเดียว3 เส้น
<laughs> อ้าวแล้วถ้าเกิดพี่เป็ดชนะนี่ต้องเอาเหรียญโอลิมปิกมาเลยไหมเนี่ย
บัสบอกมันจะเอาของผมอะบอกถ้าชนะผมเสร็จ
<laughs> เออ
บัสมันจะไปป้องกันแชมป์กับพี่ต้อยอีก
เอาละพี่จะเจอพี่ต้อยดีเซนน้อยอีกเหรอ
ถ้าต่อยพี่ต้อยใช่คุยแล้ว
โอ้โห ไหวอ่ะพี่ต้อยเขาไหวเหรอเนี่ย
สนุกดีเดี๋ยว
<laughs> เออแล้ววันนั้นที่เล่นเชิงกันเป็นไงเป็นไงพี่
ก็เล่นเชิงก็ยังสู้บาสไม่ได้ตอน
แล้วทำไมถึงอ๋อเดี๋ยวแก้มือใช่ไหมเนี่ย
น่าอยากแก้มือ
แล้วทำไมถึงสู้ไม่ได้แพ้ลูกไหนวันนั้น
เราก็ยังไม่กล้าทำด้วย
ไม่ได้ออกอาวุธเต็มที่เท่าไหร่
ไม่รู้ว่าไม่กล้าใช่ใช่
อ๋อเออ
เดี๋ยววันนี้รู้แล้ว
เอาสิ
เก็บอาวุธได้ดี
รู้ทางแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
ถือว่าเป็นคู่ในฝันของแฟนมวยเลยนะเนี่ยเออ
พี่ต้อยบอกว่าเฮ้ย เป็ดเนี่ยคู่นี้ธงชัยจัดไม่ได้เนี่ยพี่จัดได้
เออ <laughs> เออโหนี่ถือว่าสร้างกระแสเลยนะพี่แฟนๆมวย
แน่นอนแน่นอน
น่าจะชอบนะเนี่ย
แน่นอน ครับผม
เดี๋ยววันเวลาไหนเดี๋ยวบอกอีกทีใช่ไหมฮะ
ได้เดี๋ยวผมแจ้งให้ดูอีกทีครับผม
แล้วก็ จะชมคลิปย้อนหลังได้ที่ไหนบ้างครับฝากเลยแล้วกัน
ได้ชมคลิปย้อนหลังได้ใน YouTube ครับเจริญทอง Channel ของช่องของผมครับ
ไอ
เข้าไปดูได้เลยครับผม
เป็นยูทูบเบอร์แล้วนะพี่เป็ดตอนนี้มีคอนเทนต์อะไรบ้างพี่ใน
ยังนิดเดียวครับ ใน YouTube มีหลากหลายครับเข้าไปดูได้ครับผมว่าน่าดูนะเพราะว่าอยากให้
ครับผม อืม
คนรุ่นเก่ารุ่นผมรุ่นเล็กก็จะได้ดูได้ดูรู้ขนาดตัวผมเองผมยังนั่งดูเลยว่าคนก็คุยกันช่องของพี่มาศช่องมอสทะเลอ่ะ
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม
นั่งคุยเรื่องนักมวยเก่าๆมันน่าดูน่าฟังครับผม
ครับ อ๋อก็เรื่อง
มันไม่เสียหาย
สัมภาษณ์นักมวยเก่าด้วย
ครับผมครับ
แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆ
ครับผม
นะก็ฝากติดตามนะครับเจริญทอง
ครับผม
Channel
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ